รายงานผลตามข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทองคำแสงเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโข่ย ประชารัฐบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขตหนึ่ง ข้อมูลผู้จัดทำข้อตกลง นายทองคำแสงเพชร ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองโข่ย ประชารัฐบำรุง ส่วนที่หนึ่งข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่งด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษาครูและผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่งจุดสอง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน มีการปรับบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นให้เหมาะสมแก่ผู้เรียน หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สองด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง มีการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียนเครือข่ายผู้ปกครองและจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีการรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสมีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยมีกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียนมีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าและมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองผู้เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาโดยริเริ่ม พัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับผู้เรียน สถานศึกษาชุมชนและเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาและรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น เกียรติบัตรและรางวัลได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลคะแนนการประเมินอันดับที่ สิบสอง เก้าสิบเก้าจุดแปดศูนย์ คะแนนอยู่ในระดับผ่านดีเยี่ยม ผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต มีผลเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ เป็นผู้สนับสนุนงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา กลุ่มที่ ห้า เป็นวิทยากรลูกเสือเนื่องในการจัดกิจกรรมการอบรมในหมู่ลูกเสือเนตรนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา กลุ่มที่ห้า รางวัลชนะเลิศสองรายการได้แก่เรียงร้อยถ้อยความการเขียนเรื่องจากภาพป หนึ่ง ถึงป สาม และการประกวดมารยาทไทยป หนึ่ง ถึงป สาม สรุปเหรียญรางวัลเหรียญทอง สิบเก้า รายการและเหรียญเงิน หนึ่ง รายการ สรุปผลการแข่งขันกีฬาระดับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา กลุ่มที่ห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจำนวน เจ็ด รายการ ส่วนที่สองข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายการใช้เทคนิคให้คำปรึกษาแก่ครูเพื่อให้สามารถจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning จากการติดตามการจัดการเรียนการสอนของครูส่วนใหญ่พบว่ายังไม่เป็นไปตามแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning นักเรียนยังมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้น้อย ครูยังเป็นผู้สอนถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียน ไม่เปิดโอกาสให้มีการสื่อสารโต้ตอบและสะท้อนผลถึงความรู้ความเข้าใจและความพึงพอใจในเรื่องที่เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนขาดความกระตือรือร้นและมุ่งมั่นใฝ่เรียนรู้ ด้วยความตระหนักและเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพครูให้สามารถจัดกระบวนการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพและมีความสุข จึงพิจารณาใช้เทคนิคให้คำปรึกษาแก่ครูรายบุคคลเพื่อให้สามารถจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ได้อย่างแท้จริง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง ประชุมชี้แจงและสะท้อนผล สอง เสนอแนวทางโดยผู้บริหารแนะนำการใช้เทคนิคการให้คำปรึกษาแก่ครูรายบุคคล สาม วางแผนสู่การปฏิบัติ สี่ ดำเนินการตามแผนและมีการจัด พี แอล ซี เดือนละครั้งเพื่อสะท้อนผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้แก้ปัญหาร่วมกัน ห้า รายงานและสรุปผลใช้ข้อมูลเป็นแนวทางพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาเชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละ หนึ่งร้อย ได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้รูปแบบเชิงรุก Active Learning อย่างมีคุณภาพและมีความสุข สอง ครูทุกคนใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้รูปแบบเชิงรุก Active Learning ในการจัดการเรียนการสอนทุกครั้งเชิงคุณภาพ หนึ่ง ผู้เรียนเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนและมีความกระตือรือร้นมุ่งมั่นในการเรียนในแต่ละกลุ่มสาระเพิ่มมากขึ้น สอง ครูมีทักษะในการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบเชิงรุก Active Learning ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม สถานศึกษาได้แนวทางการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนรูปแบบเชิงรุก Active Learning สู่การเรียนรู้อย่างมีคุณภาพและมีความสุข จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองโข่ย ประชารัฐบำรุง มีผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ค่าผลเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ